สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ เป็นงานพิมพ์ลายทั้งตัวเลยค่ะ detail นะคะจะเป็นคอวีปก มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนะคะ มีทั้งหมด 4 สีเลยค่ะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีโทนสีเขียวค่ะ โทนสีแดงค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีฟ้าค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ แถมฟรีเข็มกลัดสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าทุกตัวเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้เป็นงานพิมพ์ลายทั้งตัวเลยค่ะ detail นะคะ จะเป็นคอวีปก มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอก ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นค่ะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีแดงนะคะ โทนสีฟ้าค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีส้มค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ แถมฟรีนะคะ เข็มกลัดสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าทุกตัวเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นงานพิมพ์ลายทั้งตัวเลยค่ะ detail นะคะจะเป็นคอวีปก มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีฟ้านะคะ โทนสีส้มค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีเขียวค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ แถมฟรีเข็มกลัดสวยๆแบบนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าทุกตัวเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ